ไปเริ่มมาที่เรื่องการฟื้นฟูหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ทางกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติส่วนหน้าเร่งฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ตั้งเป้ากำจัดขยะให้แล้วเสร็จ สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับ ที่ห้องประชุมต้นปาล์มศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสอง songkhla นายภาสกรบุญยลักษณ์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติส่วนหน้าได้ประชุมติดตามผลการฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่หลังอุทกภัยครั้งใหญ่โดยมีหน่วยงานด้านความมั่นคงท้องถิ่นและสาธารณสุขเข้าร่วมประเมินสถานการณ์เร่งรัดภารกิจในทุกด้านครับที่ประชุมรายงานผลการดำเนินงานแต่ละเขตฟื้นฟูได้แก่เขตที่หนึ่งโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทำความสะอาดถนนแล้ว ห้าสิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรจาก แปดสิบแปด กิโลเมตรคิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมเก็บขยะสะสม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ตันครับ เขตที่สองโดยกองทัพบกและกองทัพภาคที่สี่ทำความสะอาดถนนแล้ว แปดสิบเอ็ดจุดแปดสี่ กิโลเมตรหรือ สี่สิบเก้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก็บขยะสะสม สามหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตันส่วนเขตที่สามโดยกระทรวงมหาดไทยทำความสะอาดถนนแล้ว หกสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตรจากทั้งหมด เจ็ดสิบแปดจุดสองสอง กิโลเมตรดำเนินงานแล้ว แปดสิบ แปดสิบจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ขนขยะไปทิ้งรวม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ตันขณะที่เขตที่สี่โดยกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานท้องถิ่นทำความสะอาดถนน ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ กิโลเมตรดำเนินการแล้ว สี่สิบจุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สี่ เอ่อ สี่สิบจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับขนขยะไปทิ้งรวม สี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด ตันครับ
ทางด้านของการจัดการขยะในเขตเมืองนะคะ เทศบาลนครหาดใหญ่รายงานว่ามีการขนย้ายขยะออกไปแล้ว แปดหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัน หรือคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบห้า ตัน คงเหลือ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตัน โดยมีการลำเลียงขยะจากย่านใจกลางเมืองไปยังพื้นที่กำจัดของเทศบาลตำบลเกาะแต้ว ซึ่งรองรับได้สูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน ขณะที่กองขยะบริเวณแยกสะพานดำ ซึ่งเป็นจุดวิกฤตได้ขนออกไปแล้วนะคะ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบห้า ตัน เหลืออีก สองหมื่นสามพันห้าร้อย ตัน โดยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ ในส่วนของอุปสรรคนะคะ พบว่าถนนสายหลักบางช่วงมีการจราจรที่หนาแน่น ส่งผลให้การเคลื่อนย้ายขยะและเครื่องจักรมีความล่าช้า จึงขอความร่วมมือจากหน่วยงานด้านการจราจรและเทศบาลนครหาดใหญ่ ช่วยบริหารจัดการเส้นทาง รวมทั้งขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะ ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าเขตเทศบาลในช่วงดำเนินการนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเร่งรัดงานฟื้นฟูได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยส่วนทางด้านสถานการณ์ด้านสาธารณสุขนะคะ จังหวัด songkhla ก็ได้มีการรายงานว่า โรงพยาบาลในพื้นที่ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ โดยทีมสุขภาพจิตพบผู้มีความเสี่ยงด้านจิตใจสองรายค่ะ พร้อมกันนี้สถานการณ์โรคฉี่หนูก็ยังพบเพิ่มขึ้น โดยเดือนพฤศจิกายนมีผู้ป่วยแล้ว แปดสิบ ราย ในต้นเดือนธันวาคมพบพบอีก เจ็ดสิบ รายค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง ราย หน่วยแพทย์ได้แจกยาป้องกันโรคฉี่หนูแล้วกว่า สี่แสน เม็ด หน้ากากอนามัยกว่า สามหมื่น ชิ้น พร้อมแจกยาน้ำกัดเท้า ยาระบบทางเดินหายใจ และดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และสารดับกลิ่น อี เอ็ม ในพื้นที่เสี่ยงเป็นประจำ
ทางนี้รองปลัดกระทรวงมหาดไทยได้เน้นย้ำในที่ประชุมว่าทุกหน่วยต้องเร่งรัดการจัดการขยะควบคู่กับการดูแลสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะการควบคุมโรคฉี่หนู โรคผิวหนัง และมลพิษจากกองขยะ พร้อมกำชับให้ดำเนินงานตามพื้นที่รับผิดชอบอย่างเข้มงวด โดยตั้งเป้าหมายในการฟื้นฟูและการกำจัดขยะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ให้แล้วเสร็จภายในภายใน สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับเพื่อคืนสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและฟื้นคืนความเป็นปกติให้ประชาชนโดยเร็วที่สุดครับ